เออเดี๋ยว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 อันแป๊บเดียว
ปิ้งปิ้ง
ถ่ายดูสิ
อันลูกผู้เพิ่นเสียหั่นบ่
เออลูกน้องอุ้มลูกไส้ละ
อ๋อ
นี่คือวิธีทำเครปขายแผ่นเท่าใดเนี่ย
ค่ะ
15ค่ะ
เดี๋ยวบ่ค่อยได้กินดุปานใดได้หลานหากว่าหลานอยาก มันว่าไปโรงเรียนมันกินคู่มือยาวเงินให้นั่นก็เลยเอ้า
อ๋อ
เมื่อกี้นี่ไปเบิ่งหน้าบ้านน้องบอก็เลยกลับมา โค้งไปออกเส้นหนาโรงเรียนละมานี่ <laughs> ตอนกายไปในกายนี่นี่ล่ะ
จ้ะ
ก็เลยญาเลยว่าบัดมาบัดเมื่อแม่สิซื้อ
บัดมาจังเอาติ
ต้องเอาสี่อันละเติ้นเอ้ยเอาไปให้น้องพิมพ์น้ำเดียวสิย่อนไปหาวางอยู่จะเข้า
โอ้น้องพี่มากินดู
บ่ซื้อ
ลูกชิ้นก็กินดูเพิ่นนั่น
ใช้บัดนี้ลูกชิ้น
ลูกชิ้นอยู่เรื่องเฮือนเอาอยู่บ่
ยังบอก ยังพอได้เฮ็ดบ่
เฮ็ดแล้วแล้ว
เออเอาอยู่อันลูกชิ้นหยังหมู
น้องพิมกินหมู อันอีหยังเกาะ
หนังกรอบ
หนังกรอบหมูแล้วก็
น้องพิมกินแต่หนังกรอบ
บ่
เอาของยายสิเอาหมูเอานางกรอบมาให้พิมพ์
จ้ะ เอาเท่าไหร่ค่ะ
ลูกชิ้นบ่ขายไม่เท่าใด
ไม่ละ50แถมหนึ่ง
50แถมหนึ่ง <laughs>
มีแผล
เอาจัก30 บาท อันนี้สี่อันจักบาทลูกอันนี้เคป
อันละ15จ้ะ
สี่อันก็60
จ้ะ
เอาพอดี เงินเบิดนี่ล่ะงบ100นี่ล่ะ <coughs> เดี๋ยวจะรถบ่งสำบายใจแล้วล่ะบัดนี้ เด็กพ่อได้ขายบ่นะ
จ้ะพอได้อยู่จ้ะ
เพิ่นมีอันนี้ก็โอนเงินทางนี้ก็มีได้เพิ่นทันสมัยได้ นัทริน ขายโดนไปได้ละลูก
ประมาณ5 เดือนนะจ้ะ
โอ้ตัวก็เฮ็ดเป็นเนาะ
จ้ะ
ฝึกมาจากไสล่ะนี่วิธีเฮ็ด
บ่ได้ฝึกจ้ะไปหน้างานเลย
เอาบ่
จ้ะ
คือดีแท้ นี่น้องเติ้ลชอบแล้วมาจอบรอกินอันนี้
เมื่อนั้นฝนตกแห้งๆมาซื้อเคป ซื้อเคปน้ำเอื้อยฝนมันยังบ่ตก พอเฮ็ดเคปแล้วแล้ว
จ้า
ฝนตกได้เอา
ไปส่งบ่
ผ้ายางกวมหัวให้ใส่
น้องพิมพ์นั่น
ค่ะ
ขี้ย้อยขี้ย้อยเด้ได้หลานยังไดจังหลานขี้ย้อย
เออ
บ่ค่อยกล้าปานใดอย่าเว้าเด้อใหญ่มาเป็นคือน้องฟุกนะ
เอานั่นคือบ่ติดน่ะ จักมัน
พอดีอยากได้หินสนอกว่างมันอยากลงเฮ็ดอันหม่องขายปิ้งไก่อยู่หน้าเฮือนนั่นล่ะ อยากได้จักรถหนึ่ง ก็เลยถามให้ ห่วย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 
ก็ครั้งที่สองไปเลย
เออ จอดใกล้โค้งอยู่หั่นละจักจักใดร้านขายมันอยู่แถวนี้
บ่เป็นหยังเขาเบิ่งเขานั่นอยู่ดอก
หลบหลบเอาเด้อสูบัดติ
ลบเอาตัว
ก็บ่ใกล้ปานใดเนาะก็ไกลบาง10
จ้า
กว่าเมตรอยู่หั่น
แม่น
กันยังไปตำกะโพดกันแล้วเนาะ
ก็โพดแล้วท่านไปตาม
บ่ได้ว่าจอดวางสองว่าบัดติ คันวางสองว่ายังสิว่าบ่นี่
บ่นี่บ่ได้อีหลีคันบ่พุ่นได้อยู่คันจอดดูอยู่
อืม หม่องนี้บ่ได้ใกล้ๆนี่มัน
จ้ามันบ่ได้
ผิดกฎจราจร เออเพื่อสิได้ซื้อกำจนยองเบิดเนาะเงินใบลอยนี่เนาะ จนย่าได้ลงมาเบิ่งเป็นอะไรเนาะว่าแม่ค้านอนเว้นบ่ลื่นขายให้หลานผู้ขายอยู่บ่เนาะ <laughs> พวมสินำมาผลินรถดินหรือคุยกับรถดินอยู่ว่าหั่น
มันอันนั้นตัวท่านเฮ็ดผัดทางเพื่อเต่าสิฮ้อนจ้ะ
อืม
เพื่อเต่าสิ
มันบ่ได้อย่างรวดเร็วได้เฮ็ดอันนี้ว่าติ
จ้ามันเฮ็ดอันนี้
ซัมพ่อเขาขายอยู่หน้าโรงเรียนนั่นประถมนั่นเด็กน้อยเลี้ยงแถวอยู่
ฮ้อนหลายก็บ่ได้
เออต้องใจเย็น
จ้าต้องใจเย็นฮ้อนหลายก็บ่ได้
ย่าว่าสิซื้อไอศกรีมให้กินอยู่บ้านน้องบอนว่าบ่กินมันว่าอดท้องมากินเคฟ โอ้ยเนาะว่าหลานผู้ขานี่ มันเป็นอะไรย่าคือบ่ค่อยได้กินเดี๋ยวนี้ อีอะไรแนวกินอีหยังแปลกๆเฮาน่ะบ่ค่อยได้กินดอกมีแต่ว่าเขาน่ะล่ะขอเงินเฮาไปซื้อ
คนรู้จักเด้
อืม
น้องพิมพ์นี่เรื่อย
สิพร้อมได้จังใดวะติ
ฝนตกก็แข่งฝนมา
สิพร้อมได้แนวใดวะติคุณ <laughs> น้องต้นเฮ็ดหน้าเฮ็ดปากแหลมๆพ่อปานพ่อเพิ่น
จ้า ถ้าอันนั้นก็ ถ้าบ่มาเอากันให้ไปส่ง
อืม อืม
ลูกศิษย์นี่เกือบทุกมื้อ
อืม
ผู้เขาแล้วมาซื้อให้เมื่อคืนมา
อืม
แม่เพิ่นโอนเงินเขาก็มาซื้อให้
เขาทำอะไรลูกทำหน้าอันระบบอันนี้ อืม อันไม่บ่นี่เทไม่บ่ลูก
จ้ะ
เป็นคือพี่ฟุกนี่บ่ได้แล้วเป็นคือพี่ฟุก
อืม อันจบยังก็จบป.6มาแล้วว่าย่าขออนุญาตเด้อ ปีต่อไปนี่สิเป็นผู้หญิงได้บัด <laughs> เฮ้อว่า
มันบอกน่ะ
เออ อีฟุกบอกยา มันโหยว่ายาต่อต้านกระเทยนะ
เออ
มันก็ปิดบังไว้จนจบป.6มันจึงบอก
ย่าติ
ปิดเทอมนี่ล่ะเพิ่นขออนุญาตยาสิเป็นผู้หญิงได้บัดนี่ ฮะคือว่าจังสั้นฟุกวะ แต่เป็นหยังก็เป็นตัวลูกวะย่านมันนั่นขับของมองใจหลายก็เลยอนุญาต บ่อยแต่อนุญาตน่ะไปซื้อเครื่องสำอางมาเต็มเฮือนอาญะบ่จักผมจักวิกจักเล็บ
เกิบส้นสูงแล้ว
เกิบส้นสูง ห้อยเกิบส้นสูงยานั่นเกิบทำงานยามันเอาไปปาดสายเว้ย ปาดเพื่อให้มันเป็นรองเท้าซุปซื่อๆนะซุปแต่ทางหน้ามันแหละมองสายทางหลังนั่น
จ้า
โอ้ยรองเท้าคู่ละ1,200กูมึงไปตัดบักฟุกวะ อันตัดหม่องมันหัดหม่องตุหม่องเฮานี่ล่ะเหลือแต่ด้านหน้ามันนั่น บัดหาตัดแล้วก็ใส่บ่กี่เทื่อได้ล่ะเฮ็ดของงานน่ะ
ของงาตีนน้อยเด้
แน่เพิ่นละใส่บ่ได้บัดเพิ่นตีนใหญ่
ก็ต้องตัดออกตัว
<laughs>
ให้ยังว่าไปอยู่ก็ได้อยู่บ่อนจังซั่น บ่ต่อต้านนะแม่บ้านมันก็โอ้ย
พอแต่อนุญาตเท่านั้นแหละเว้ยเต้น
แต่น้อยก็บ่ใครจังซี่เนาะ ดำคักหาใหญ่มากแบบเป็นตาฮักไปยังจี
ซื้อมาม่าให้ผัวค่ะ
มาม่าให้ผัว
10 60 90 90พอดีเอา อ่ะทอนเงิน
เฮ็ดสองถุงกับเฮ็ดเด้ <laughs> แหย่กันเข้าอันนี้ <laughs> ประหยัดถุงได้เพิ่น
เรียบร้อย
เรียบร้อย 90 บาท
มาลูกเอามา ย่าสิถ่ายเอารูปทางนี้ ถ่ายรูปอันนี้นะ ตุ๊กตานี่ เออ ยกขึ้นสูงๆ นี่จับไว้เด้อ ย่าสิถ่ายเอารูปบักละ